ผัดไทยครับถือว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อและมีสูตรเด็ดหลากหลายครับแต่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับเขามีการคิดค้นเครื่องปรุงผัดไทยสูตรน้ำมะขามนะครับจากการทำกินในครัวเรือนสู่โอท็อปห้าดาวเลยครับ ผัดไทยครับถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมของคนไทยดังไปไกลถึงต่างประเทศ จากเมนูสตรีทฟู้ดที่หากินไม่ยากนะครับราคาไม่แพง จึงเป็นที่มาของน้ำซอสผัดไทยปรุงรสที่ผลิตออกมาทำให้เคล็ดไม่ลับครับกลายเป็นเรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ยืนยันรสชาติน้ำซอสที่ปรุงสำเร็จครับสร้างความอร่อยทุกแห่ง นางนิตยาอภิมลบุตร เจ้าของธุรกิจน้ำจิ้มยายวา น้ำซอสปรุงรสผัดไทยโบราณครับอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลเนินกลุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกบอกนะครับว่าเป็นครอบครัวที่ชอบทำอาหารเอง นิยมนำลูกชิ้นมาทำเป็นอาหารว่าง จึงทำน้ำจิ้มสูตรมะขามที่คั้นน้ำจากต้นมะขาม แถบอำเภอบางกระทุ่มครับ ถือว่าเป็นสูตรโบราณสืบทอดกันมามากกว่า หกสิบ ปี น้ำจิ้มหลากรสนะครับ ใช้จิ้มกับลูกชิ้นปิ้งย่างทอด รสกลมกล่อมครบ สาม รส เปรี้ยว เผ็ด หวานครับ
ต่อมาก็ได้มีการปรุงรสสำหรับเป็นน้ำซอสผัดไทยนะครับจากที่ทำกินกันเองภายในครอบครัว ก็นำไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านจนได้ลิ้มลองจนเป็นที่ติดใจนะครับกระทั่งสู่การทำขายบรรจุขวด ในปัจจุบันนี้ครับก็ถือว่าต่อยอดพัฒนาจนได้คุณภาพแล้วก็มีมาตรฐาน ผ่านการรับรองอย.นะครับซึ่งล่าสุดก็ได้รับเลือกให้เป็นสินค้า โอท็อป ระดับ ห้า ดาว ภายใต้แบรนด์น้ำจิ้มยายวา น้ำซอสผัดไทยโบราณครับเพียง หนึ่ง ขวดนะครับขนาด สองร้อยแปด กรัมเนี่ยก็สามารถปรุงได้ สี่ ครั้ง โดยไม่ต้องปรุงเพิ่ม เก็บรักษานะครับอุณหภูมิต่ำได้นานถึง หนึ่ง ปี โดยที่ยังไม่เปิดขวดนะครับหากเปิดแล้วก็เก็บแช่เย็นอยู่ในแช่เย็นในตู้เย็นได้เป็นสัปดาห์เลยนะครับเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของสารกันบูดสำหรับใครที่อยากจะลองนะครับชิมน้ำน้ำปรุงรสผัดไทยโบราณยายวาสูตรมะขามบางกระทุ่มนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ท็อปมาร์ททุกสาขานะครับหรือว่าสั่งซื้อได้ที่เพจน้ำจิ้มยายวาครับ